ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ติดตามคุณยายเนาะค่ะเนาะ มองเก้าละค่ะสวนมะขามเทศคุณยายถาผ้าลุยสวนนี่ล่ะ อยู่บ้านโนนม่วงตำบลลาดเจริญอำเภอพยัคฆภูมิวิสัยจังหวัดมหาสารคาม อ่าท่องช่องทางที่ติดต่อก็คือ add ไลน์นี่แหละค่ะเบอร์นี่เลยศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง ห้า หก สาม หนึ่ง แปดหรือว่าโทรก็ได้เบอร์นี่แหละค่ะ โทรมาเบอร์นี้ได้เลย add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยโอเคเนาะค่ะเนาะมือนี้ว่าสิมา อัพ กิ่งมะขามเทศ ที่ตอนไว้เนาะค่ะเนาะว่า ถึงใสแล้วพ่อได้ส่งลูกค้าไปลูกค้าก็จองเข้ามาหลายเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิมาอัพให้เบิงหรือว่า มองไหนพ่อส่ง นิดๆหน่อยๆหรือจังไดที่มันบ่เกิดหลายคุณยายก็สิโทรหาเด้อค่ะเด้อลูกค้าที่จองไว้ รอรับสายเด้อค่ะช่วงนี้ละ ต้นเดือนปลายเดือนกลางเดือน พฤษภาปลายเดือนก็สิออกหลายคักล่ะค่ะ ต้นเดือนมิถุนายนนี่แน่นอนเลย โอเคเนาะค่ะเนาะเขาไปเบิ้งเนาะค่ะตามมาเด้อค่ะเด้อ ประตูเปิดหน่อยๆเพราะว่าช่วงนี้ บ่ได้ลงดูกับเพราะว่าเพิ่นตอน ช่วงที่เพิ่นตอนตาอ้วนนี่ อ่า เพิ่นสิมาตอนกลางค่ำกลางคืนกลางแลงกันแล้วแต่เพิ่นย่ามเว้นก็ไปเฮ็ดบ้านเขาบ้านน้ำ อ่าเราได้หอดใสแล้ว ก็เลยว่าสิมา ถ่ายให้เบิ่งว่า สิได้โทรหาลูกค้าไป เพิ่นว่าเพิ่นตอนทางพี่ก่อนน่ะ เออต้นใดตอนตะมีหน้ามันก็เกิดหลากเนาะค่ะเนาะพุ่นเกิดหลากแล้ว เอา สิได้บอกลูกค้าว่า ตอนมีหน้านี่มันมันเริ่มออกแล้วค่ะมันตอนมือหนึงบ่แล้วหมดสวนเนี่ยค่ะคอยตอนไปเรื่อยๆ มันก็เลยบ่ออกพร้อมกันยายก็เลยส่งบ่ได้ พร้อมกัน คอยส่งเจ้าละยี่สิบสามสิบห้าสิบเนาะค่ะเนาะ รอเบิ่งว่ามันออกแต่ว่าพฤษภามิถุนายนนี่คือสิออกหลายค่ะ ออกหลายพ่อได้โทรหาลูกค้าอยู่ อยู่ข้างบน ออกแน่แล้วออกแน่แล้วอันนี้เพชรโนนไทยเนาะค่ะ เพชรโนนไทยว่าส่วนมากลูกค้าก็สิสั่งขวบ มันก็เลยส่งบ่ได้ก็ต้องรอสีชมพูตอนก่อนหมูเลยฉันเล่ง ฉันเล่งสีชมพูก่อนเพราะว่า อ่า ให้ให้สีชมพูหมดซะตอน ให้ตอนให้หมดให้แล้ว ก็เลยออกก่อนสีชมพูออกก่อน แต่ก็ยังบ่ถึงลอยกิ่งเนาะค่ะเนาะมันก็มีคนสั่งลอยกิ่งก็เลยตัดให้บ่ได้ ต้องรออีกฝนตก ฝนตกสี่หาเทื่อเนาะค่ะเดือนเมษากับพ่อได้ออกหลาก ตอนมีหน้าถ้าฝนตกเมษานี่สิได้ได้ส่งไว้ รากงามรากสวย มูนี่ตอนตะมีหน้าค่ะตอนตะมีหน้าออกแน่นอนเลย อ่าคนที่มา อันตอนซอยคุณยายกับบ่มีก็มีตาตาอ้วนผู้เดียวปีนี้ ก็เลยซาแน่ แต่ว่า มิถุนานี่แน่นอน พูนอยู่สูงสูง อืม ยายไทยขึ้นไปบ่ได้ดอกมัน สูง <laughs> กะมาอับให้เบิ้งมาทายให้เบิ้งว่าเริ่มออกรากแล้ว ลูกค้าที่เอาสิบกิ่ง นี่สิบกิ่งนี่ยายสิโทรหาอยู่ สิพ่อได้ อืมนะ เอา มือนี่ก็สิบ่ได้ให้เบิ้งหลายปานไหนเพราะว่า ทางนี้ก็คือสิบ่ท่านออกแล้วตอนมาเรื่อยๆ แล้วตอนมาเรื่อยๆทางนี้ แล้วก็ไปเงาหวานหลาดเลย มันกำลังสิออกเม็ดข้าวสาร เกิดว่าเม็ดข้าวสาร อีกว่าโดนค่ะอีกว่าเดินเดือนนี้แน่นอน เต็มเดือนเลยสิออกหลายสิได้ส่งให้ลูกค้าหลาย เบิ่งไปเด้อค่ะเด้อ มาสำรวจมาสำรวจ สีชมพูแล้วค่ะนี่สีชมพู สีชมพูพ่อใดแน่ เพราะว่าให้ให้ให้ตอนก่อน ก็เลยออก ออกเร็วกว่า ฝนมาเทียเดียวหักเลยกิ่งฉัน แต่ว่าดีเนี่ยลมบ่ท่านแห้งปานไหน ท่านได้เจอลมแห้ง เอา ท่านได้เจอลมแห้ง ถ้าเจอลมแห้งก็บ่แน่แล้ว หักละนี่ละนาดไปเลย โชคดีอยู่ค่ะดวงดีอยู่ลมบ่แห้ง พอได้พอได้ สีชมพูพอได้ เดี๋ยวรอเพชรนนไทยสักหน่อย อุปกรณ์ในการ ตอนเพิ่นหอยต้องตอนเงิน บ่ได้มาเฮ็ดโดนก็ย้อนว่าให้ให้โอกาสเราตอนนี่แหละค่ะ บ่ได้มาลงคลิปบ่แม่น ปล่อยหนีเด้บ่แม่นปล่อยทิ้ง ให้เราใช้เวลาในการตอน ช่วงนี้คือการตอนเนาะค่ะเนาะเขาบ่ได้ลงคลิปบอกลูกค้าเด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้เป็นการตอน ยายบ่ได้มาเฮ็ดคลิปดูเพราะว่าตอน ให้โอกาสเราตอนให้เวลาเราตอน อืม ให้เวลาตาอ้วนตอนอยู่ เดี๋ยวถ้าออกหากหลายๆยายสิมาทายอีก พร้อมที่สิโทรหาลูกค้า รับของ แต่ผู้ใดลูกค้าเตรียมพร้อมดินพร้อมแล้ว พร้อมแล้วเด้อคุณยายสั่นให้ติ๊กมาเด้อค่ะ ให้โทรมาไล่มา เพราะว่าคุณยายก็สิ มา เลือกกิ่งที่ออกหากแล้วส่งให้ ฝ่าวเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นเตรียมอุปกรณ์พร้อม โอเคนะคะ เข้าใจเด้อค่ะเด้อเข้าใจ <laughs> ยายแฮงแต่อยากขายเด้อล่ะนี่ แฮงอยากให้มันออกหากเร็วๆเลยล่ะนี่ ว่าแม่นว่าเฉยเด้ อืม ยายอยากขายยายอยากขาย อืม เอามือนี่กะสิถ้าให้เบิ่งแค่นี้ก่อน อีกบ่โดนหรอกค่ะ อีกบ่โดน ถ้าเป็นจังซี่แล้วเนี่ยเริ่มหากฝนก็ตกบ่แรง ปีที่แล้วนี่แรง แรงก็ออกหากซ่า ออกหากบ่เร็ว ถ้าฝนสุกชุกชุกนี่โอ้ยออกหากเร็วค่ะ เอามื้อนี้คุณยายขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ วันนี้คุณยายขอลาไปก่อน พบกับคลิป ต่อไปนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ